แอฟ ทักษอร เผยโฉมหน้าตากล้องส่วนตัว ถ่ายรูปถูกใจแม่มากทั้งหล่อทั้งล่ำ เรียกว่าแม้จะเลขสี่แล้ว แต่ความสวยของนางเอกหน้าหวานชื่อดังแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ยิ่งมากขึ้น แถมยังหน้าเด็กจนหลายคนชมอยู่บ่อยๆ และในวันเกิดอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปี ก่อนหน้านี้ทางแม่แอฟได้มีโอกาสไปออกรายการคู่กับเพื่อนรักกล้ามแน่นอย่าง อั้ม อธิชาติ ชุมนานนท์ที่ได้เผยเรื่องราวความรักของตัวเอง แต่ก่อนหน้านี้แม่แอฟ ทักษอร โพสต์คลิปที่ได้ออกงานคู่กันและได้เผยพฤติกรรมของเพื่อนรักให้ได้เห็นอีกมุมที่ได้อยู่ด้วยกัน จากที่เห็นทั้งคู่นั้นต่างก็สนิทสนมกันอย่างมาก ล่าสุดแม่แอฟโพสต์อินสตาแกรม แอดแอฟทักษอรเผยโฉมหน้าตากล้องที่ถ่ายภาพจนได้ภาพสวยๆถูกใจแม่มาก ซึ่งตากล้องที่แม่ปลื้มนั้นเป็นใครไม่ได้นอกจากหนุ่มอั้ม อธิชาติ ที่เป็นทั้งเพื่อนรักและพี่ชายที่แสนดี พร้อมแคปชั่นที่ระบุว่า ตากล้องคนนี้ถ่ายรูปสวยใช้ได้ แอดอธิชาติเก้าทางด้านอั้ม อธิชาติก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์อีกว่า รับจ้างถ่ายงานตามศิลปินนะครับ ท่ามกลางเพื่อนพ้องรวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมาก ขอบคุณที่มาข่าวสยามนิวค่ะ